<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆนะครับผมเนาะ คุณเธอ พยายามจำชื่อเอาเด้อวันนั้น โอ้ยมาแต่ละชื่อละชื่อเนาะ เออ กว่าจะเรียนรู้นะนั่น นั่นสาวโทรมาแล้ววันนั้นจะมีเราก็ความ <laughs> แต่เชื่อเหอะก็ลืมแล้วเออประมาณนั้นแหละเออ <laughs> ประมาณนั้นแหละ เออแต่ตัวหนังสือนี่ แต่ตัวหนังสือนี่แต่ตัวหนังสือนี่ใช่แต่ตัวหนังสือนี่ใช่เออแต่ตัวหนังสือเนี่ย เออตัวหนังสือ นะพยายามโอ้ยไปหาตัวหนังสือนี่เงี้ย สาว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 เขาเยอะว่าซานสาวสาวเขาเยอะ <laughs> เออ เออสาวๆก็เยอะมาสั้นแหม สาวๆก็เยอะมาสั้น ไม่มีหรอกมีสาวไหนเออมีสาวเออ <coughs> ก็ความ ส่งข้อความมาติดกันทุกเวลาแหละวันนั้น <laughs> นะ นะข้อ จากข้อความจากทางนั่นนะทางเที่ยววัดทั่วไทยนะเที่ยววัดทั่วไทยผมอยู่ในนะผมอยู่ในชมรมนั้นนะชมรมของเที่ยววัดทั่วไทยนะครับแล้วก็ เที่ยว วัดทั่วไทยนะเที่ยววัดสวยทั่วไทยแล้วก็ของ พากินพาเที่ยวนะครับคือพาไปชมสถานที่ต่างๆเนาะนะ นะครับ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับได้ครับได้ครับนะขอตัวก่อนนะครับคุณพินขอบคุณมากครับขอบคุณนะขอบคุณ คุณไม่เหมือนกันนะครับผมเนาะขอบคุณหลายๆเด้อนะครับผมเนาะ นะครับน้อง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 นะน้องน้องน้องไม่เหมือนกันวันนั้นจะมีจะเป็นนะได้ครับน้องนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะขอบคุณนะขอบคุณคุณไม่เหมือนกันนะครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณมากครับ นะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจ้า นะครับ นะครับ ดูแลตัวเองด้วยค่ะนะจ๊ะพี่พินจ้านะครับผมเนาะนะครับ <coughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณหัวใจก็กอดกอดจ้านะฮะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ เนี่ยฮะไม่ต้องอะไรเลยนะไม่ต้องอะไรเลยดูวิถีนะฮะดูวิถีชาวบ้านนะดูวิถีชุมชนดูวิถีกัน ดู ตัวดูไอ้บักหำดูไอ้บักหำ นะครับดูบักหำนะดูบักหำ นะดูบักหำวิ่งนั่นเอาไปให้ลุงเขาเอาไปให้นะคุณลุงเขาก็เผานะครับเผาหญ้าอยู่นะครับเผาหญ้าอยู่นะ ครับ นะ จุด เผาหญ้าเขานะทำความสะอาดทำความสะอาดนะทำความสะอาดนะครับผมเนาะเห็นไหม หน้าหนาวนะหน้าหนาวอย่างนี้แหละนะชีวิตบ้านๆชีวิตบ้านเรานะ ชีวิตบ้านแถวนี้นะก็ไม่แตกต่างกับแถวบ้านผมนะพูดถึงก็ไม่ก็ถามว่าแตกต่างก็ไม่แตกต่างนะ ไม่แตกต่าง นะครับไม่แตกต่างนะครับ นะครับแต่เราได้เห็นวิถีชีวิตของแต่ละจังหวัดนะแต่ละจังหวัดแต่ละชุมชนแต่ละ พื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ถือว่าดีครับก็ถือว่าดีนะครับขอบคุณมากขอบคุณพี่ยุพินจาขอบคุณหลายๆเลยนะฮะ ย้ายมุมกล้องย้ายมุมกล้องได้ครับได้ครับนะครับ ย้ายทางไหนเอ่ยทางไหนเอ่ย ทางนี้ก่อนไหมนั่นแหละนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับผมเนาะ ที่มาสร้างความสนุกสนานนะสร้างมาสร้างความสนุกสนานขอบคุณที่มาสร้าง วิสัย สร้างในความสนุกสนานสร้างนะฮะอะไรที่สิ่งแปลกใหม่เข้ามานะครับผมเนาะขอบคุณอย่างสูงจ้ะนะครับ นะครับ นะฮะ ฝั่งตรงข้ามกัน